When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว Huawei Band หก นะครับ เป็นตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบจอใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันว่ามีคุณสมบัติอะไรที่น่าสนใจครับ ครับ หน้าจออยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นแบบ multi-touch นะครับ หน้าจอเป็นแบบ AMOLED นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สิบแปด กรัม ในส่วนของสายนะครับ เป็นแบบซิลิโคนนะครับ จะมีสีทอง สีส้ม สีเขียว และสีดำครับ แบตเตอรี่นะครับที่ให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์นะครับ สามารถใช้ได้ สิบสี่ วัน ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ บางเว็บก็ขายอยู่ที่ราคา สามพันห้าสิบ บาทนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าแต่ละร้านจะขายเท่าไหร่นะครับ บางทีอาจจะมีโปรโมชั่นแถมสายแถมอะไรนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคุณสมบัติกันครับ คุณสมบัติในการติดตามนะครับ สามารถนับก้าวการเดินได้นะครับ ติดตามการนอนเป้าหมายของกิจกรรม คำนวณแคลอรี่ และระยะเดินทางครับ ครับ ในส่วนของคุณสมบัติพิเศษนะครับ สามารถแจ้งเตือนนะครับให้เรารู้ได้นะครับว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรนะครับ การออกกำลังกายนะครับ นับรอบเดือนควบคุมเพลงชำระเงินนะครับ ตรวจสอบออกซิเจนในเลือดนะครับ ติดตามความเครียด แล้วก็กันน้ำได้ชั่วคราวครับ ในส่วนของคุณสมบัติการออกกำลังกายนะครับ ก็จะมีการวิ่งว่ายน้ำโยคะปั่นจักรยาน การเดินนะครับ ฟิตเนสนะครับ แล้วก็ในส่วนของการกระโดดเชือกนะ หรือไตรกีฬาต่างๆนะครับ ในส่วนของคุณสมบัติพื้นฐานนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการบอกเวลาวันที่นาฬิกาปลุกจับเวลาบอกสภาพอากาศนะครับค้นหามือถือนะครับ เป็นไฟฉายควบคุมกล้องวัดความดันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจอีกทีนะครับ ครับ ในส่วนของบลูทูธนะครับ ใช้บลูทูธแบบ ห้าจุดศูนย์ ก็เป็นอะไรที่คล้ายๆกับ Xiaomi นะครับ Band หก นะครับ ก็ ส่วนมากเขาจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ ว่าตัวไหนน่าใช้น่าเล่นนะครับ ครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ในส่วนของนาฬิกาที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับน้องๆ หรือท่านผู้ชมที่ยังไม่อยากจะซื้อตัวแพงนะครับ ก็ลองศึกษาจากตัวที่ราคาถูกก่อน ราคาไม่เกิน พันห้าร้อย นะครับ ผมว่าลองดูลองใช้หรือว่าลองไปจับลองไปเล่นดูก่อนนะครับเผื่อมีอะไรที่ไม่เข้าใจลองถามเขาดู เพราะว่าในส่วนของนาฬิกาพวกนี้นะครับ เราเอามาใช้งานจริง เราสามารถที่จะเอามาวัดในส่วนของผู้สูงอายุ หรือว่าตัวเราที่เกิดปัญหาจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าเอามาออกกำลังกายนะครับทำให้เราหุ่นดีขึ้นสุขภาพดีขึ้น เพราะช่วงนี้โควิดก็ระบาดนะครับ ก็สามารถที่จะเอามาในส่วนของรักษาสุขภาพร่างกายให้เราพร้อมที่จะป้องกันโรคภัยต่างๆนะครับครับคลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับสมาร์ทวอทช์ต่างๆนะครับ ก็ลองดูลองหาลองซื้อดูครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ